สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อเข็มขัดรุ่น B-45 นะคะ แถมฟรีเข็มขัดรุ่น B-41 ค่ะ ขนาดความยาวของสายนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม นิ้วค่ะ รุ่น B-45 นะคะ จะเป็นแบบหัวเข็มนะคะ ตัวสายนะคะก็จะเป็นสายสีเทาลายขาวเลยนะคะ ส่วนรุ่น B-41 นะคะ จะเป็นแบบหัวล็อกค่ะ ตัวสายนะคะก็จะเป็นสายสีเขียวเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สายนะคะทำมาจากไนล่อนคุณภาพสูงค่ะ อายุการใช้งานนะคะ ยาวนานมากเลยค่ะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ ตัวสายไม่เปื่อยง่ายแล้วก็ไม่มีหลุดลุ่ยค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะใส่กับกางเกงแบบไหนหรือว่า รูปแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ มีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอด เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ สวัสดีค่ะ